สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับ เสื้อเชิ้ต Wabash ของแบรนด์ Indigo Skin นะครับ ที่ผมใส่วันนั้น ตัวนี้ไม่ใช่ผ้ายีนนะครับ ไม่ไม่ใช่ผ้ายีนเป็นผ้าที่เขาใช้ทำเสื้อหม้อห้อมของไทยนะครับ ของภาคเหนือนะครับ เอาประกัดสี เอามากัดสีแบบแบบแบบที่กรรมวิธีที่เขาทำเสื้อ Wabash นะครับ เฟดก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ตัวนี้หลายปีแล้วนะครับ เสื้อตัวนี้ปกติกระดุมมันไม่ได้เป็นสีนี้นะ มันไม่ได้เป็นโลหะนะครับ กระดุมมันจะเป็นสีขาว แล้วก็เป็นกระดุมตาแมวสีขาวนะครับ นี่ผมไปเปลี่ยนกระดุมมา เฟดสวยนะครับ ปกติเสื้อหม้อห้อมมันก็เท่าเท่าที่เราเห็นใส่นะครับ ที่คนคนแก่เขาใส่กันนะแถวภาคเหนือ มันก็สวยอยู่แล้วครับ เวลามันเฟด คือก็ใส่ไปซักไปนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ไปซักไปเหมือนกัน pattern ก็จะเป็นเสื้อ work shirt นะครับผมมีส่วนใหญ่กางเกง Indigo Skin ผมไม่มีนะครับ ผมมีแต่เสื้อนะ มีรู้สึกเสื้อมีหลายตัวอยู่นะ นี่ Indigo Skin เขาจะมีเอกลักษณ์คือสามสีนะครับ คือทองนาคเงินนะครับ ไม่รู้ว่ายุคหลังๆจะยังเหลือเอกลักษณ์นี้อยู่หรือเปล่านะครับเนี่ยโลโก้โลโก้ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนนะครับ โลโก้แรกๆเลย Indigo Skin pattern ก็เหมือนเสื้อ work shirt ทั่วไปนะครับ ก็จะมีด้ายทิ้งด้วยนะครับสามสีด้ายทิ้งก็ทองนาคเงินอย่างที่ผมบอกครับ เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นะ เฟดสวยอยู่นะครับ ผ้าก็ใส่สบายนะ เป็นผ้า เป็นผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็ซับเหงื่อได้ดีนะครับไม่มีขายแล้วนะครับ เสื้อเสื้อเชิ้ตรุ่นนี้นี่ครับแบรนด์ Indigo Skin เป็นแบรนด์ไทยนะครับ สมัยนั้นก็ตีคู่มากับแบรนด์ Picklework นะครับ แต่ตอนนี้ Indigo Skin รู้สึกจะไปทำเป็นพวก streetwear มั่งนะครับ แล้วก็จะมีสินค้าอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับยีนก็มีนะครับ แต่ว่า Piger Works ยังคงคอนเซปต์เป็นยีนนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน เป็นแบรนด์ไทยแรกๆนะครับ ช่วงที่ผมเริ่มสนใจยีนใหม่ๆ ผมก็มีแบรนด์นี้แหละครับ ตอนนั้นก็มาเปิดช็อปที่ Terminal ยี่ Terminal Twenty One นะครับ ที่อโศกนะครับ ก็ไปไปบ่อยนะ ไปดูมีอะไรก็ไปดูครับ ไม่ได้ซื้อก็ไปดูสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ